ไม่ทราบว่ารับอะไรคะ ปลาทูหนึ่ง กลับมาจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
คนไข้เป็นอะไรมาคะ เดี๋ยวหมอจะตรวจสุขภาพให้นะคะ อันดับแรกเลยขอวัดฟังเสียงหัวใจก่อนนะคะ หัวใจเต้นปกติดีนะคะ ดูสุขภาพช่องปาก ดูไม่ได้ คนไข้ปวดหัวเหรอคะ ปวดหัวก็นอนก่อนได้นะคะ จะมีการแปะ Kool Fever จะมีการแปะ Kool Fever นะคะ เพราะว่าคนไข้ไข้ขึ้นนะ
ไหนคะวันนี้คนไข้เป็นอะไรมาคะ เสียงหัวใจเต้น ผิดปกตินะคะ ทานยาค่ะ ดูสิ พลิกหน้าท้อง อาหารไม่ย่อยเหรอคะ ฮะ
เล็มตรงนี้หน่อยนะคะ อันนี้เอาเป็นทรงอะไรคะ ลองทรงสูงหรือเปล่า เป็นไงคะ เป็นไงคะ หล่อหรือยัง ทาแป้งที่ท้ายทอยนะคะ นักเรียนทำความเคารพ จะมาดูเนื้อหาในส่วนของ การคำนวณนะคะ การคำนวณเนาะ เนื้อหาง่ายมากนิดเดียวค่ะ วิธีการคำนวณนะคะ อัตราการระบายอากาศ พื้นที่ทั่วไปของสำนักงาน ตามนี้เลยค่ะ มอง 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 คนต่อ 1,000 ตารางฟุต หรือ 100 ตารางเมตรนะคะ จำนวนคนนะคะ จะอยู่ที่ 7 คน มีคำถามตรงไหนไหมคะ สมการ VOT เท่ากับ VOZ ตัวนี้วงไปได้ นี่ไฮไลท์ ที่ไทย อุ๊ ขอโทษนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนไหมคะ?